โยมกลัวตายไหม โยมกลัวตายไหม กลัว ถามอาตมาเสียอาตมากลัวไหม อาตมาก็กลัวเหมือนกัน แต่คำว่ากลัวตายนี่อาตมาว่ายังยังเป็นรองอยู่ กลัวเกิด ถ้าสมมติว่าตายแล้วมันจบ อาตมาก็จะกลัวน้อยกว่านี้ กลัวตายน้อยกว่านี้ ทำไม เพราะการอยู่ในโลกแม้มันจะเจ็บแม้มันจะป่วย แม้จะผ่าตัดเจ็บแค่ไหน อย่างทำบายพาสหัวใจเนี่ย เจ็บ ทรมาน แต่เราก็ยอมเพื่อให้มีชีวิตอยู่ นี่คือกลัวตาย แต่ถ้ามองข้ามช็อตไปอีก หลังตายล่ะ ตรงนี้ที่อาตมากลัวมากกว่ากลัวตายคือกลัวเกิดอีก เพราะชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง มันไม่ใช่เรื่องเล่น เกิดมาจริง แก่ก็แก่จริงๆ คงไม่มีใครแก่เล่นๆ หัวงอกแล้วมันจะกลับไปดำใหม่ โดยธรรมชาติไม่ต้องย้อม คงเป็นไปไม่ได้ ฟันหักฟันร่วงรอบที่สองแล้ว มันจะกลับไปงอกใหม่เต็มปากดังเดิมก็คงเป็นไปไม่ได้ ผิวหนังที่เหี่ยวย่น หูที่ตึง ตาที่ฝ้าฟาง อันนี้ก็ของจริง แก่จริงเจ็บจริง แล้วก็จากโลกนี้ไปจริงๆ ฉะนั้นเรามาร่วมงานศพเนี่ย เพื่อมาดูของจริง พูดเสมอว่า เรามาร่วมงานศพ ก็ให้เห็นคนตาย เห็นคนตายก็ให้น้อมธรรมเข้ามาใส่ตน เพราะไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะหลีกเลี่ยงหรือจะหนีพ้น ยังไงก็ต้องตาย พระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าไปรู้ความจริง รับรู้ความจริงก็ยอมรับความจริง เมื่อยอมรับความจริงว่าชีวิตเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะไม่ทุกข์ ไม่กังวล สิ่งที่จะต้องรีบทำก็คือขวนขวาย ในการเก็บเกี่ยวสัมภารธรรมสร้างสรรค์บุญกุศล ให้เป็นสมบัติของจิตวิญญาณ ยิ่งปล่อยได้เท่าไหร่ วางได้มากเท่าไหร่ จิตก็จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้มากเท่านั้น มองดูชีวิตแล้วบางทีนี่มันน่าสลดสังเวช บางทีมันน่ากลัวด้วย อาตมาก็ไม่ได้ต่างจากญาติโยม เชื่อว่าท่านทั้งหลายเชื่อมั่นเลยว่า บาปมีบุญมีชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์นั้นมีจริง ทำดีก็ย่อมดีจริงๆ ทำชั่วก็ย่อมชั่วจริงๆ สิ่งที่เราจะนำออกจากโลกนี้ไปได้ นั่นคือผลของกรรม มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย โลกเป็นสถานที่เรามาเยี่ยมชั่วคราว ไม่ใช่ที่อยู่อันถาวรของใคร เราเห็นแล้วว่า ปู่ย่าตาทวด มาเยี่ยม ชั่วคราวแล้วก็จาก บางคนมาแป๊บเดียว ยังไม่ได้ลืมตาดูโลกเลย บางคนดูโลกวันสองวันเดือนสองเดือนปีสองปีสิบปียี่สิบปี ก็จากโลกนี้ไปยังไม่ได้กลับมาอีก ในส่วนของร่างกาย โลกเป็นสถานที่เรามาเยี่ยมชั่วคราว ร่างกายเป็นของยืม โยมพิจารณาดีๆสิ่งที่อาตมาเล่าให้ฟัง โยมรู้อยู่ พระพุทธเจ้าสอนคนรู้ตามเข้าใจตามเห็นตามได้ ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน เป็นเรื่องสัจจะเป็นเรื่องความจริงที่ทุกคนสามารถตรองตามได้ โลกเป็นสถานที่มาเยี่ยมชั่วคราว ร่างกายเป็นของยืม ยืมจากดินจากน้ำจากลมจากไฟ พ่อแม่ เอาดินน้ำลมไฟผสมประสานเป็นเนื้อเป็นตัวเรา บาปบุญตกแต่งให้เป็นหญิงเป็นชาย ให้สวยให้งามให้ขี้ริ้วขี้เหร่ ให้ยากจนให้ร่ำรวยให้โง่ให้ฉลาด บุญทำกรรมแต่งทั้งนั้น พระเจ้าไม่เกี่ยว พระพรหมไม่เกี่ยว เราคนเดียวที่ตกแต่งชีวิตนี้ ในเมื่อคนไม่ได้เข้าใจ ก็พยายามที่จะไขว่คว้ามันไม่ผิดหรอก การแสวงหาทรัพย์ของโลก พระพุทธเจ้าไม่ตำหนิ พระองค์สรรเสริญด้วยซ้ำคนที่ขยัน ทำมาหากินหาเงินหาทองสร้างฐานะ พระพุทธองค์สรรเสริญคนที่ขยัน แต่ขอให้ได้มาด้วยความถูกต้องถูกศีลถูกธรรม อย่าเบียดเบียนคนอื่นอย่าข่มเหงรังแกผู้อื่น แต่พระองค์ก็สอนให้เก็บเกี่ยวเอาบุญกุศลด้วย เราเห็นว่า คนที่จากไปจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามเถอะ ไม่ได้อะไรจากโลกนี้ ที่ไร่ที่นาเรือนชานบ้านช่องรถราม้าช้าง มันเป็นสมบัติของโลกมาแอบอิงอาศัยยึดครองชั่วคราว หมดเวลาเราจากมันไป บางทีเราก็จากมันไปก่อน บางทีมันก็จากเราไปด้วยเหตุผลนานับประการ นั่นคือสมบัติของโลก แม้แต่ร่างกายที่เราหยิบยืมมาจากธรรมชาติ ยืมจากดินจากน้ำจากลมจากไฟมาปั้นเป็นเนื้อเป็นตัว ทุกทุกวันเราก็เอาดินมาเติมดิน เอาน้ำมาเติมน้ำลมเติมลมไฟเติมไฟ ในชีวิตมันมีกายกับใจ ตื่นเช้ามาทุกวัน เราเอาดินเข้าไปเติม สิ่งของที่เราต้องเคี้ยว เป็นผักผลไม้ขนม ข้าวอาหารต่างๆที่ต้องเคี้ยว กลืนผ่านลำคอลงไปปั๊บ มันก็แปรสภาพเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุง นั่นคือดิน น้ำส้มน้ำหวาน น้ำเปล่าๆน้ำสะอาดบริสุทธิ์ ที่เรากลืนผ่านลำคอลงไปปั๊บ มันก็ไปเติมไปเสริม แปรสภาพไปเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหงื่อน้ำลายน้ำปัสสาวะ ลมที่หายใจเข้าหายใจออก ไปดันเลือด วิ่งไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย พัดขึ้นเบื้องบนพัดลงเบื้องล่าง นั่นคือลม ไฟที่ยังร่างกายให้อบอุ่นเผาอาหารให้ย่อย ยังร่างกายให้ทรุดโทรม นั่นคือไฟเติมไฟ ทำหน้าที่โดยปกติชีวิตก็เจริญรุ่งเรือง จากเด็กทารกเป็นเด็กโตเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นวัยกลางคนเป็น ปั๊บ อย่างโยมแม่สมศรีหมดเวลาหมดเหตุหมดปัจจัย ธาตุทั้งสี่ทำงานต่อไปไม่ได้ ก็ต้องคืนให้กับธรรมชาติ ดินกลับคืนให้ดินลมกลับคืนไปกับลม น้ำคืนให้น้ำไฟกลับคืนให้ไฟ แต่ดวงจิตดวงใจนี้ไม่ได้จบด้วย ถ้าตราบใดยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้า ถึงความเป็นพระอรหันต์เนี่ย เกิดอีกแน่นอน เกิดแน่นอนแต่ไม่แน่นอนว่าจะเกิดเป็นอะไร ถามโยมว่า โยมกลัวตายไหม โยมกลัวตายไหม กลัว ถามอาตมาเสียอาตมากลัวไหม อาตมาก็กลัวเหมือนกัน แต่คำว่ากลัวตายนี่อาตมาว่ายังยังเป็นรองอยู่ กลัวเกิด ถ้าสมมติว่าตายแล้วมันจบ อาตมาก็จะกลัวน้อยกว่านี้ กลัวตายน้อยกว่านี้ ทำไม เพราะการอยู่ในโลกแม้มันจะเจ็บแม้มันจะป่วย แม้จะผ่าตัดเจ็บแค่ไหน อย่างทำบายพาสหัวใจเนี่ย เจ็บ ทรมาน แต่เราก็ยอมเพื่อให้มีชีวิตอยู่ นี่คือกลัวตาย แต่ถ้ามองข้ามช็อตไปอีก หลังตายล่ะ ตรงนี้ที่อาตมากลัวมากกว่ากลัวตายคือกลัวเกิดอีก ยังไงก็เกิดโยม ถ้าอะไรในหัวใจเนี่ย ยังมีรักยังมีชังมีโกรธมีเกลียดมีกลัวมีอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวรน้อยเนื้อต่ำใจดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นโยมมีไหมสิ่งนี้ ถ้าโยมยังมีตัวนี้เนี่ย น่ากลัวที่สุด เพราะการเกิดมาครั้งต่อไปเรารับประกันไม่ได้ ว่าเราจะเกิดมาเป็นอะไร เกิดเป็นสัตว์นรกก็คือเกิดนะ เกิดเป็นเปรตก็ชื่อว่าเกิดอสุรกายก็ชื่อว่าเกิดสัตว์เดรัจฉานก็ชื่อว่าเกิด เกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมโยมก็มีสิทธิ์ทุกคน แม้จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็มีสิทธิ์ มันยังไม่น่าไว้วางใจ แม้แต่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เกิดมาเป็นคนตาบอดตั้งแต่เกิดโยมเอาไหม หูหนวกแต่เกิดโยมจะรับได้ไหม หรือจะมาหนวกทีหลังก็เถอะ ง่อยเปรี้ยเสียขาใบ้บ้าปัญญาอ่อนขอทานเลี้ยงชีวิต คนบางคนตั้งแต่เกิดจนตาย นั่งอยู่ตรงนี้มีความรู้เป็นผู้นำมีการศึกษามาก โยมลองนึกไปแถบแอฟริกา บางคนตั้งแต่เกิดจนตายไม่มีเคยมีบ้านเป็นของตัวเอง เกิดแบบนั้นโยมอยากเกิดไหมล่ะ ตั้งแต่เกิดจนตายไม่เคยมีบ้านเป็นของตนเอง นอนอยู่ในเต็นท์ รัฐบาลต้มข้าวปลาย ใส่กับผักหม ใส่กับต้นกล้วย เหมือนกับมาเลี้ยงหมู ถึงเวลาใส่รถมาแล้วก็เคาะระฆังป้อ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 ง ลุกขึ้นมากะโหลกกะลาของแต่ละคนยื่นมาเขาเอากระบวยตักอาหารใส่ชามให้ หมดรอบนี้รอรอบใหม่ ตั้งแต่เกิดจนตายไม่มีบ้านอยู่เป็นของตนเองข้าวแต่ละคำก็ต้องอาศัยรัฐบาลเลี้ยง นี่ก็เกิดเหมือนกัน เกิดกลางดิน อยู่กลางดินฝนตกก็อยู่อย่างนั้น ตายก็ตายแบบ ถ้าจะบอกว่าหมาข้างถนนนี่มันก็ไม่อยากจะพูด ประเทศอินเดียนี่ก็เห็น ฉะนั้นในเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา เกิดในบ้านในชุมชนที่มีวัดมีครูบาอาจารย์ชักชวนเข้าหาหลักศีลหลักธรรมมีกัลยาณมิตร อย่างโยมแม่สมศรีพิมพงษ์เนี่ย อาตมาว่าบุคคลเช่นนี้เป็นบุคคลผู้มีปัญญาไม่ใช่แกล้งพูดยอด้วย โยมที่มาร่วมงานชาปนกิจศพโยมแม่เนี่ย โยมก็ประจักษ์โยมยิ่งอยู่ใกล้ชิดกว่าอาตมาอาตมาได้ยินเพียงแค่คำเล่าที่ญาติโยมไปเล่าให้ฟัง แต่ท่านที่อยู่ด้วยกันบ้านโกบ้านใกล้เคียงนะ รู้จักปฏิปทาในการดำเนินชีวิตของท่านเอง ชัดเจนกว่าอาตมา ฉะนั้นชีวิตเนี่ยเป็นของไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของยั่งยืนชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง เราอยู่ในโลกนี้แวบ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 พระพุทธเจ้าบอกว่าชีวิตเปรียบเหมือนพยับแดด พอเลิกจากงานศพนิยมขี่รถไปตามถนนลาดยางมองไปข้างหน้ามันเหมือนน้ำ พยับแดดปิ๊บปั๊บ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 ในน้ำเหมือนน้ำเลยในถนนเนี่ยวิ่งไปมันก็หาย เหมือนพยับแดดเหมือนควันไฟ เหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้าพอแสงอาทิตย์สาดมาก็ละลาย หายไปในพริบตาเหมือนชิ้นเนื้อบางๆที่วางลงในกระทะเหล็กที่ร้อนจัด ไหม้แป๊บเดียว ชีวิตไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง อาตมาจึงนึกถึงคำตรัสขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าให้โยมฟัง ยกเป็นนิเคปบทเบื้องต้น